ทางด้านโฆษกกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สี่ส่วนหน้านะคะออกมาชี้เรื่องของการยืนยันนะคะว่าไม่มีกำลังพลของหน่วยในพื้นที่นะคะเข้าไปข่มขู่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ โดยพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์นะคะโฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะบอกว่าตามที่มีเพจข่าวความจริงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีการโพสต์ข้อความกรณีเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะว่ามีกำลังพลของหน่วย เฉพาะกิจกรมฐานพรานที่สามสิบสามกว่าสิบนายเข้าไปในพื้นที่ของบ้านฉลงตำบลบุโรงอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเพื่อข่มขู่หาข้อมูลผู้ไปร่วมงานเฉลิมฉลองวันฮาริรายออีดินฟิตรีที่หาดวาสุกรีในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งบอกว่าจากข้อความที่ปรากฏนะคะทางกรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็พบนะคะว่าไม่มีกำลังพลของหน่วยในพื้นที่เข้าไปข่มขู่เยาวชนดังที่กล่าวอ้างสำหรับภาพที่ปรากฏเป็นภาพเก่านะคะตั้งแต่ปีขอไปตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานได้จัดกำลังเข้าไปสนับสนุนภารกิจของท่านนายอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาและรวมถึงติดตามความคืบหน้าในการสร้างบ้านให้กับราษฎรผู้ยากไร้และไม่เป็นจริงตามที่เพจดังกล่าวได้พยายามเสนอข้อมูล ทั้งนี้บอกว่ากรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะ โดยท่านแม่ทัพภาคที่สี่ยังคงให้ความสำคัญกับนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งไม่มีเหตุผลอะไรค่ะที่หน่วยงานจะเข้าไปข่มขู่เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวยกเว้นแต่จะมีการกระทำที่ผิดกฎหมาย และก็จากการตรวจสอบพบนะคะว่าเพจข่าวความจริงสามจังหวัดภาคใต้เป็นเพจที่ปกปิดสถานะความมีตัวตนและได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการเสนอข่าวอันเป็นเท็จและบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเจ้าที่รัฐและกรมนภาคสี่ส่วนหน้ามาอย่างต่อเนื่องพร้อมกันนี้นะคะก็ฝากว่าขอให้ทุกคนได้มีการใช้วิจารณญาณในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารรวมทั้งตรวจสอบให้รอบด้านก่อนที่จะเชื่อหรือว่าส่งต่อให้ผู้อื่นเพื่อจะได้ไม่เป็นแนวร่วมมุมกลับซ้ำเติมการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเท่ากับจะยิ่งทำให้เหตุการณ์ในพื้นที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ